ไหนมา
ไปร้านป้าแต๋วมา
ไปร้านป้าแต๋วเหรอ บอกว่าให้กลับ5 โมงเย็นนี่มัน6 โมงเย็นแล้ว
เอ้า
ไปไหนมาบอกมาเลย
ก็นั่งอยู่ร้านป้าแต๋วอะ
เดี๋ยวไปเก็บขยะรอบบ้านเลยนะ50 ชิ้นอ่ะ ไหนแล้วเบียร์เบียร์อยู่ไหน ขอตังค์ไปซื้อสองขวดอ่ะ
เอ้าก็กินกับเพื่อนอยู่หน้าร้านป้าแต๋วหมดแล้วไงแบ่งเพื่อนกินไปขวดนึง
แบ่งเพื่อนกิน บอกว่าให้กลับมากินที่บ้านคนเดียวไง เดี๋ยวเก็บขยะเสร็จนะมึงคัดลายมือเลยนะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยบอกรักเมีย10หน้ากระดาษ
โอ้โห
แล้วตังทอนอยู่ไหน
เอาตังค์ทอน
ขอไป 200อ่ะ ตังทอน80 บาทอ่ะ ซื้อเบียร์สองขวดเหลือ 80
เอา ก็กับแก้ม80 บาทก็หมดแล้วเบียร์สองขวดกับแก้ม 80
มึงเลี้ยงกับแก้มเพื่อนมึงด้วยเหรอ
เออ
มึงหันหลังไปเดี๋ยวนี้เลย
เอานี่ตกลงนี่
เจอไม้เดียวแน่
เป็นผัวหรือเป็นนักเรียน
มันเหมือนกันแหละ
เอา
หันหลังไป ถือแล้วหันหลังไปเลย หันหลังไปมึงเจอแน่ห้าที เจอแน่ห้าที หันหลังไป
อะไรวะ
หันหลัง
เอา
หันหลังดีๆอืม
เอา เอา
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้
อืม อืม อืมแถมให้